ข้าแต่ท่านผู้เจริญในพระสัทธรรมทั้งหลาย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนศีลธรรมแก่มวลมนุษย์ เพื่อให้อยู่กันอย่างสันติสุข ทรงสอนให้มนุษย์มีความละอายชั่ว คือมีหิริ สอนให้กลัวผลของบาป คือการมีโอตัปปะ ธรรมะสองข้อนี้จะคุ้มครองตนเองและสัตว์โลกมิให้เบียดเบียนกัน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ที่เราพูดกันว่า รู้จักอายผีสางเทวดา คนที่มีหิริและโอตัปปะ ถึงแม้มีโอกาสทำชั่ว ก็จะละโอกาสนั้นเสีย ดังเรื่องราวที่ปรากฏในเทวธรรมชาดก ดังนี้ ในอดีตกาล พระเจ้าพรหมทัตครองกรุงพาราณสี ครั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดเป็นราชโอรส มีนามว่ามหิตสาสกุมาร มีพระอนุชาร่วมพระมารดาชื่อจันทกุมาร พอเจริญวัย พระราชมารดาก็เสด็จสวรรคต พระราชามีมเหสีพระองค์ใหม่ ต่อมามเหสีให้การประสูติพระราชโอรส มีนามว่าสุริยกุมาร เมื่อโอรสของพระนางได้สิบหกขวบปี นางก็ทวงสัญญาที่พระราชาออกพระโอษฐ์ว่า พระนางปรารถนาสิ่งใดจะให้ พระราชาจึงต้องรักษาคำสัตย์ ด้วยความอึดอัดพระทัยอย่างยิ่ง จึงตรัสเรียกพระราชโอรสทั้งสองพระองค์แล้วเล่าความจริงให้ฟัง ทั้งรับสั่งว่าให้เดินทางไปสำรวจสถานที่ที่จะสร้างเมืองใหม่ เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นไม่คลาดไปจากสายตาและหูของสุริยะกุมาร เมื่อพี่ทั้งสองออกเดินทาง สุริยะกุมารซึ่งมีความรักในพี่ทั้งสองจึงขอติดตามไปด้วย เจ้าชายทั้งสามพระองค์เดินทางไปถึงกลางป่า มีความเหนื่อยล้า มหิตสาสกุมารจึงบอกให้สุริยะกุมารน้องน้อยไปนำน้ำที่สระอันอยู่ไม่ไกลนักมาดื่ม เมื่อสุริยกุมารลงไปในสระ ปรากฏว่าในสระน้ำนั้นมียักษ์ที่ประจำสระน้ำ ยักษ์ตนนี้ถูกท้าวเวสสุวรรณลงโทษให้เฝ้าสระ มีสิทธิ์จับคนสัตว์ที่ลงสระเป็นอาหาร ยกเว้นผู้รู้จักเทวธรรม แต่สุริยกุมารไม่รู้จักเทวธรรม ทั้งยังบอกว่ามากับพี่อีกสองคน ยักษ์จึงนำสุริยกุมารไปขังหลบไว้ก่อน เมื่อไม่เห็นน้องชายคนเล็กกลับมา จันทกุมารก็ขออาสาตามไปดูน้อง แล้วเมื่อลงสระก็ถูกยักษ์รากสดจับไปอีกคนหนึ่ง ครานั้นมหิตสาสกุมารคิดว่าคงเกิดภัยแก่น้องทั้งสองคน จึงออกเดินไปที่สระน้ำ สังเกตเห็นรอยเท้า จึงรู้ว่าในสระนี้คงมียักษ์รากสดอาศัยอยู่แน่ จึงไม่ยอมลงไป ฝ่ายยักษ์ เมื่อเห็นว่าพระองค์ไม่ลงไป จึงแปลงตัวเป็นช่างก่อสร้าง เข้ามาทัก แล้วเชิญชวนให้ลงไปในสระ เพื่อหวังจับกินให้ครบสามคน พระโพธิสัตว์จึงตรัสว่า เรารู้ว่าท่านเป็นยักษ์รากสด ยักษ์จึงยอมรับ เมื่อเป็นเช่นนี้ ยักษ์จึงถามว่า ท่านรู้จักเทวธรรมหรือไม่ ถ้าท่านแสดงเทวธรรมได้ ข้าพเจ้าก็จะพ้นจากคำสาปของท้าวเวสสุวรรณ และจะคืนน้องชายทั้งสองให้ พระโพธิสัตว์ให้ยักษ์ปูลาดที่นั่งให้เหมาะที่จะแสดงเทวธรรม ครั้นอาบน้ำผ่องแผ้วดีแล้ว จึงแสดงเทวธรรมว่า ผู้ใดใครก็ตาม มีแต่ความละอายชั่ว ทั้งเกลียดและทั้งกลัว มิกล้าทำกรรมต่ำช้า หิริโอตัปปะ เรียกว่าเทวธรรมมา ผู้นั้นท่านเรียกว่า ผู้มีตาวิเศษเอ่ย ยักษ์รากสดได้ฟังแล้วพ้นจากคำสาปที่ต้องเฝ้าสระ นึกละอายในบาปที่ตนทำแล้วแต่หนหลัง ได้นำน้องทั้งสองคนคืนแก่พระโพธิสัตว์ และค่ำคืนนั้น เมื่อมองบนท้องฟ้าก็เห็นดาวประจำตัวของพระราชาตก ทั้งสามพระองค์จึงรู้ว่าพระราชบิดาเสด็จสวรรคตแล้ว รุ่งเช้า ยักษ์รากสดเนรมิตกายให้ใหญ่โต ให้มหิตสาสกุมารประทับนั่งบนฝ่ามือ ส่วนกุมารทั้งสองนั่งบนบ่าคนละข้าง ชาวเมืองแตกตื่น คิดว่ากุมารทั้งสามถูกยักษ์จับ ครั้นแล้วจึงไปทูลพระเทวี เมื่อพระเทวีได้ทราบความจริงว่ามหิสาสกุมารไม่ฉวยโอกาส ทิ้งให้สุริยกุมารต้องเป็นอาหารยักษ์ เพื่อตนเองจะได้ครองสมบัติ พระนางสำนึกผิดได้แล้ว จึงอัญเชิญทั้งหมดเข้าเมือง แล้วมีพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติ เป็นกษัตริย์สืบต่อไปผู้ใดอายชั่ว กลัวผลของบาป ย่อมพ้นจากการถูกแช่งสาป และได้รับการกราบไหว้บูชาตลอดกาล